ในหุบเขาฉูเหอมณฑลหูเป่ยมีเรื่องเล่าถึงรอยเท้าแห่งความตายที่จะคอยหลอกล่อหลอกหลอนผู้คนที่เข้าไปในหุบเขาในช่วงเดือนกันยายนและตุลาคมโดยตำนานเล่าว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนขณะเกิดสงครามกลางเมืองนักรบจำนวนมากถูกสังหารในหุบเขานี้และร่างของพวกเขาก็ถูกทิ้งไว้จนกลายเป็นวิญญาณสัมภเวสีเล่ร่อนอยู่ในหุบเขานี้นักท่องเที่ยวที่เดินเข้าไปในหุบเขานี้มักจะพบเห็นรอยเท้าปรากฏบนพื้นดินทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่มีใครเดินเข้าไปเลยและใครก็ตามที่เดินตามทางรอยเท้านี้ไปจะรู้สึกถึงแรงกดดันแปลกๆจากข้างหลังเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างกำลังเดินตามมาหลังจากนั้นไม่นานนักเดินทางจะเริ่มรู้ตัวว่าเขาได้หลงเข้าไปในดินแดนที่ไม่รู้จักและถูกเหล่าวิญญาณล่อหลอกให้หายไปในความมืดหากโชคดีผู้ที่หลงเข้าไปได้กลับออกมาก็มักจะมีสภาพเหมือนคนไร้วิญญาณคล้ายว่าวิญญาณของนักเดินทางคนนั้นได้ถูกดูดเข้าไปในหุบเขานี้แล้วตลอดกาลจนถึงทุกวันนี้คนในท้องถิ่นยังคงเตือนนักท่องเที่ยวว่าอย่าเดินตามรอยเท้าปริศนาในหุบเขาฉูเหอโดยเด็ดขาดเพราะมันอาจจะเป็นเส้นทางเดินสุดท้ายในชีวิตของคุณ